สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับ patch อัปเดต 7.5 ของ Map Anime Vanguards เนาะ รู้สึกว่าเป็น patch ที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่สุดแล้วนะครับ ไม่เคยเห็น Anime Vanguards อัปเดตโหมดนี้มาเลยนะครับ ไม่เรียกว่าโหมดสิ เรียกว่า patch แบบนี้มานะครับ เนื่องจากว่าใน patch ใหม่มันจะมีเป็นตัวนี้นะครับ Escanor Summer Event ตัวนี้เอาไว้ให้ผู้เล่นใหม่เล่น จะได้ไม่เรียกไปตามผู้เล่นเก่าทันนะครับ แต่ว่าเราจะได้ตัวละครฟรีมานั่นเองนะครับ เรียกว่าฟรีได้เลยเพราะว่าเราแค่ไปเสียเวลาฟาร์มฟาร์มฟาร์มนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วเอาไปสุ่มได้ตัวในส่วนของ Exclusive มา แล้วก็ไปเล่นประตูนี้หน่อยก็ผ่านแล้วนะครับ บอกเลยว่าโหมดนี้คุ้มมากๆนะครับ บวกกับว่าเราสามารถสุ่มลุ้น Escanor มาได้อีกนะครับ Escanor นี่เป็นระดับ Vanguard นะ ถ้าได้มาคือโซโล่ได้ทุกโหมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตว่าทำไมถึงเป็น patch ที่ผู้เล่นใหม่น่าเล่นที่สุดนะครับ จริงๆมันจะมีเรื่องระบบอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกนะ แต่เดี๋ยวเราไป ดูว่ามี รายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะ เรียกว่าเป็น patch Quality of Life เน้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ใน patch หน้าเหมือนจะมีเป็นอัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้นะครับ เป็น patch Berserker นะเขา spoil มาแล้วนะครับ ก็ใครก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปดูสรุปอัปเดตกันนะ ก็ใครที่สนใจนะครับ สัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden หรือว่าบริการฟาร์มเพชร map STDX หรือว่า Vanguard มีหมดเลยนะครับ ลองไปดูได้ในร้าน BewPaKorn Shop นั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า patch 7.5 มีอะไรเพิ่มเข้าบ้างนะครับ แล้วก็โดนปรับอะไรบ้างเนาะ ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ
มาเดี๋ยวเรามาดู patch กันบ้างนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างเนาะก่อนอื่นนะครับมาดูที่ตัวละครก่อนเนาะตัวละครถูกเพิ่มเข้ามาทั้งหมด7ตัวละครนะครับมีจาก banner ทั้งหมด5ตัวนะครับแล้วก็เป็นจาก quest 1ตัวนะครับแล้วก็จะมีเป็นจาก World Line ทั้งหมด1ตัวนั่นเองนะครับก็คือเอามาแทน Conquest เนาะนะตอนนี้ Conquest หาไม่ได้แล้วนะครับใครที่หาไม่ทันก็เสียใจด้วยตัวละครจากตู้มีเป็น Escanor ในระดับ Vanguard นะครับตัวนี้ meta แบบ meta เลยนะครับเก่งมากนะเอาไป combo กับ Kaguya ได้อีกนะครับนี่ แล้วก็ตัวต่อมาเป็นตัวนี้นะครับ Sun God อันนี้ไม่แน่ใจจากเรื่องอะไรนะขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าใครรู้คอมเมนต์ได้ต่อมาเป็นเวเทอร์นะเวเทอร์นี่จากโจโจ้เนาะแล้วก็จะเป็นตัวอารีบาบานะครับอารีบาบาอะไรฮาซูบาอะไรสักอย่างแหละนี่ตัวจากเมจายนะครับต่อมาเป็นฮินะครับหรือว่าตัวจาก ลืมชื่อแล้วไม่ชอบลืมชื่อขออภัยด้วยนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์เผื่อไว้ได้นี่เนาะ ตัวนี้เก่งนะครับเก่งแทบทุกตัวเลยที่ถูกเพิ่มเข้ามานี่ส่วนมากจะเป็นสาย burn ไม่สายตีติด burn นะครับก็คือสายติดเผานั่นแหละ มันก็ถามว่าเก่งโกงไหมมันไม่ได้โกงขนาดนั้นแต่ก็เก่งนะครับก็ดีกว่าตัวละครเก่าๆบางตัวนะครับนี่เนาะเก่งกว่าชวีแล้วนะครับชวีที่หายากๆตัวนี้กากไปแล้วนะครับนี่แล้วก็มีเป็นตัวนี้นะครับไอ้มังกี้ตัวนี้ก็ ยังไม่รู้ความสามารถมันนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะถ้าใครถึงแล้วนะครับเพราะว่าเวลาตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงกันนะเกมมันอัปเดตประมาณ8โมงกว่าๆนะครับถึงเปิด Summer Event นะครับคล้ายๆกับเป็นในส่วนของเจ้า Spring Event เลยที่มี Portal นะครับมีเป็นกล่องให้สุ่มของเนาะกล่องนี่ Ice Box นะครับเหมือนกับ Spring Box เลยนะครับไอ้เจ้ากล่องไม้นะWooden Box นะนี่มีเป็น Familiar ให้ 10% นะครับ Reroll 15% Essence Stone นะครับหรือว่าหินเขียวนะทั้งหมด39% 10 อันนะครับแล้วก็มีเป็นชาให้ชาเย็นเหรอเรียกชาเย็นแล้วกันนะครับน้ำแข็งชา ชาเย็นนะครับ3,000นะครับ 15% 4,500 10% นะครับ 6,000 1% นั่นเองเนาะโดยที่ประตูนะครับสามารถซื้อได้จากตัว Spring Event ที่อยู่หน้าอีเวนต์นั่นเหมือนกันนะครับมันอยู่ซ้ายขวาให้เราไปกดซื้อได้เนาะอันนี้เขาก็จะมีบอกนะครับแบนเนอร์มีตัวอะไรบ้างแบนเนอร์เนี่ยจะมีเป็นไอคอนอล Vanguard skin ไอเซนระดับ Secret นะครับ Exclusive 4 ตัวเนาะเป็น4 unit นะครับแล้วก็ Mythic skin เป็น Speed Wagon นั่นเอง มี skin ยามาโมโตะด้วยที่เป็น Turtle นะครับหรือว่าผู้เฒ่าเต่านั่นเองแล้วก็จะมีเป็น skin ของไอ้เจ้าตัวอันนี้นะครับลืมชื่อเฉยเลย มันชื่ออะไรนะลืมไปแล้วนะครับใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับลืมแล้ว ระดับ Epic นั่นเองแล้วก็มีเป็นซิดนะครับหรือว่าจอห์นสมิธเนี่ยเป็นระดับ rare นะครับแม่เสียดายมาซะ ระดับต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลยนะครับช่างมันไปเนาะต่อมาที่ shop นะครับมี200 reroll ให้แลกมีที่ขี่เป็น Cloud Suit นะครับแล้วก็มีเป็น Summer Portal ให้ซื้อ500เพชรแล้วก็ไต่ระดับเข้าไป unit ของ EVO นะครับ unit ทั้งหมด5ตัว นี่เป็นของ EVO ของ unit ของเรานะครับแล้วก็ตามมาด้วยกล่องนะครับไอ้ Summer Portal นี่ก็อย่างที่บอกมาต้องอัพ tier ขึ้นไปนะครับกล่องนี้ก็จะตามนี้เลยนะครับของได้นี่เลยนะครับมีเป็น Familiar Reroll หินเขียวแล้วก็ชานะEssence Stone นี่เป็นสดับสีรุ้งแล้วก็นี่เลยนะครับตอนแรกที่ไม่แน่ใจว่านี้คืออะไรนะครับก็คือ Evo Remembrance นะครับตัวนี้เราสามารถเอาไปทำการ Evo Evo ตัวเก่าๆได้นะครับนี่เขาบอกว่า Allow your access past season evolution material นะครับ น่าจะเป็น Battle Pass หรือเปล่านะครับหรือว่าตัวเก่าๆที่มันไม่สามารถหาของ Evo ได้แล้วตัวนี้เอาไป Evo ได้นะครับโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะ เผื่อพวกของนันเต้มันให้มาอยู่แล้วนี่หว่าเป็นของที่เราไม่มีอ่ะถือว่าดีมากนะครับแล้วก็จะมีเป็น login รายวัน login รายวันมีทั้งสปริงทั้ง summer แล้วก็ special เลยใน special นี่จะแจกทั้งหมดอาทิตย์ละ30 reroll นะครับถ้าเรา login ครบ7วันเนาะ summer นี่เลยก็จะแจกตามนี้นะครับมีเป็นชาทั้งหมด 1,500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 นะครับวันที่7กับวันที่8เนี่ยได้ reroll วันที่7เนี่ยได้ reroll นะครับวันที่8ได้ 3,000 ชานะครับแล้วก็เราเหมือนจะเลื่อนลงไปได้นะอาจจะมีเกิน8วันก็ได้อาจจะมีสัก30วันนะครับล็อบบี้เปลี่ยนใหม่เป็น Summer Lobby นั่นเองนี่เลยนะครับ Summer Event Lobby นั่นเองเนาะ โดยที่ Summer Event Lobby ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ ถ้าพูดถึงความจริงแล้วก็เหมือน AA เลยที่เขา re lobby ตามซีซั่นนั่นเองเนาะ แล้วก็ Limited Summer Mode แม่เรากำลังเล่นกันอยู่เลยนะครับนี่เราเล่นไปด้วยอ่านสรุปไปด้วยเนาะเพราะว่าเราจะต้องมาอธิบายในนี้นะครับ ในนี้นะครับนี่เลยในโหมดนี้นะเป็นSummer Mode นั่นเองเนาะ Infinity นะครับเล่นได้น่าจะสูงสุดประมาณ 80 wave นะ ในโหมดนี้เนี่ยมันจะสุ่มนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ข้างบนตัวนี้เห็นไหมพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะ Global Unit Buff นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ wave ที่ผ่านไปแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นเลยเนาะ นี่เขาก็จะมีบอกนะ ยิ่งผ่านไปหลาย wave เนี่ย buff unit ของเราก็จะตีแรงมากยิ่งขึ้น แต่นะครับเอ็กซ์นอก็จะทนทาน damage มากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ สูงสุดเนี่ยทนได้ทั้งหมด 100%เลยก็คือตีไม่เข้าเลยนะครับ เราจะต้องเลือกเป็นการ์ดนี่มันจะมีการ์ดให้เราดูอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Nightmare กับ ตัวนี้หรือเปล่านะครับ เออ นี่อันนี้นะครับ เป็นดาว Random Benefit Beneficial Card ตัวนี้นะครับนี่2อันนี้ที่ต้องเลือกเนาะแต่รู้สึกว่าเลือก Nightmare Time ตัวนี้น่าจะดีสุด เอ้ย Night Time นะเออ Nightmare Time เลยว่าน่าจะดีสุดเพราะว่าเราจะสามารถ reset ในการลด damage ได้นะครับ แล้วก็ของที่เราจะได้ก็จะเป็นทองกับชานะครับ อันนี้คุ้มที่สุดนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้เป็นไอ้ถ้วยกาแฟไอ้ถ้วยชาตัวนี้ฟรีๆนะครับแล้วก็มาลงอันนี้ชิวๆเลยนะครับ แล้วก็วางตัวละครแล้วก็สุ่มๆไป แถมนะครับเรายังได้ตัวละครในระดับที่เป็น stat godly มาอีกนะครับ โอ้โหโคตรดีนะโหมดนี้นะครับ แถมกับถ้าเป็น content creator ก็จะมารีวิวตัวในโหมดนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปนั่ง EVO เองเนาะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับในส่วนของโหมดใหม่ ต่อมาเป็นอีเวนต์นะครับอีเวนต์นี่ก็จะเราสามารถขวาล่างนะครับอีเวนต์ขวาล่างมันจะมีให้ดูหรือเปล่าเออเหมือนจะไม่มีให้ดู ในหน้าขวาล่างของหน้าล็อบบี้เนี่ยถ้าไม่ลืมจะแปะรูปไว้ให้แล้วกันถ้าลืมขออภัยนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นไว้แล้วที่เป็นเลข 31 นะครับ มันจะอยู่ขวาล่างโซนเนี้ยโซนขวามือนะครับ มันจะมีเป็นอีเวนต์พวกนี้มาให้เราทำนะครับ Daily Mission เคลียร์แล้วได้ coin นะลงพวกนี้ได้ coin หมดเลย หลังจากที่เราทำการทำลงไปแล้วไอ้ coin พวกนี้ก็จะสามารถเอามาแลกของได้นะครับ โดยที่ของให้แลกก็จะมีตามนี้หรือเปล่านะครับเออตามนี้เลยนะ มีเป็น Shiny Treasure นะครับ ใช้ทั้งหมด 35 นะอันนี้เขาก็จะบอกนะครับว่า เราสามารถเลือกUnit Shiny เอ้ยเดี๋ยวนะ Shiny Summer Event Banner นะครับ ก็คือ เหมือนจะเลือกตัว Shiny ตัวละครนั้นได้เลยหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูลองไปใช้กันอีกทีนึง Phoenix Shard เอาไว้รีเป็น Familiar Corruption เหมือนกัน Elemental ก็เหมือนกันนะครับเอาไว้รี Familiar มี reroll ให้แลกแบบไม่จำกัดด้วย แล้วก็จะมีเป็นอีเวนต์ตัวนี้นะครับ Evolution Madness เนาะมีเวลาทั้งหมด 4 วันนะครับเขาก็จะมีบอกเนาะว่าให้ทำอะไรนะครับนี่ทำการ ลง Legend Stage 3 รอบต่อวันหรือเปล่านะครับ เราก็จะได้เป็นในส่วนของ Double Green Essence นะครับ ก็คือเป็นเหมือน อีเวนต์ Weekend หรือเปล่า อันนี้ถ้า 4 วัน 3 วันน่าจะเป็น Weekend นะครับ แล้วก็unit 3 ตัวละครที่ ไม่ได้อัปเดตล่าสุดนะ ไม่ได้มาจากอัปเดตก่อนล่าสุดน่าจะในล่าสุดนะ ใช้ Essence ในการ Evo ลดลงนะครับนี่เขาบอกมาเนาะต่อมาเป็น Odyssey Outlet นะครับก็จะมีเวลา 3 วันเนาะนี่ก็จะทำให้เราได้ reward จาก Odyssey เนี่ย2เท่านะครับ ต่อมาเป็น Familiar Folly นะครับ อันนี้ถ้าใครถามว่าเหมือนอะไรเหมือน Anime Ranger นะครับ ที่จะมี buff จันทร์ถึงศุกร์อ่ะประมาณนั้นเลยนะครับนี่มีเป็นการ Corruption นะครับเขาก็จะบอกนะว่า Corruption เนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นเนาะนี่เห็นไหมใน 3 กับ4นะ35%เลย ต่อมาเป็น Spring Revival นะครับก็จะเป็นโหมด ของ Spring Spirit สิสปริงแล้ววะ Spirit Revival ตัวนี้นะครับ Illusion Ichigo นะ เพื่อที่ทำการเอาเป็น Spirit Dispenser Familiar ตัวนี้นะครับ ได้ Familiar ฟรี 1 ตัวเนาะแล้วก็หลังจากที่เรา Evo แล้วนะครับ เราก็จะได้ 1 ตัวนั่นเองอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็เอา Ichigo ไปนั่งลงนะ มีเคลียร์ stage 5 รอบได้อีเวนต์1 coin นะครับ เคลียร์ stage 10 รอบได้2 coin นะ เคลียร์ stage 25 รอบได้3 coin นะครับ แล้วก็ได้เป็นในส่วนของ Familiar ฟรีด้วยนะครับ Event Shop Event Shop อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเอาไปแลกของได้นะครับ อันนี้น่าจะตามวันนะเป็น Daily Mission นะครับ มันน่าจะรีตามวันที่มันบอกเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูที่เขาเพิ่มมาเป็น Raiding Leaf นะครับลงนี่นะถ้าถึงช่วงเวลา Raiding Leaf ตัวนี้ก็จะมี Leaf เนี่ยเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ดีมากนะ โอ้โห แบบ patch ใครกลับมาเล่นคือว่าดีนะครับ แล้วก็ Something Shiny ตัวนี้จะเพิ่มโอกาสออก Shiny เป็นคูณ 2 นะครับ สมมุติอยู่ที่ 0.1% ก็กลายเป็น 0.2 หรือว่าอยู่ที่ 3% ก็จะกลายเป็น 6%นั่นเองนะครับโอเคเนาะ ต่อมาเป็นอีเวนต์นะครับที่จะทำให้เราได้เป็นในส่วนของ flower นะครับจากทุกอย่างนะนี่ที่เขาบอกนะครับเป็นfor ช่างมันนะครับอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกขออภัยด้วยเนาะแล้วก็มีเป็น Shining Sun นะครับ ตัวนี้จะสามารถรับเป็น IT เนี่ยเพิ่มคูณ 2 ได้จากทุกอย่างเลยนะครับ ทุกโหมดนะ แล้วก็มีเป็น Sunrise Summer นะครับ อันนี้จะเป็นอีเวนต์ในการเอาตัวละครที่เป็น Leo นี่เห็นไหมมีบอกอยู่นะครับมี Leo ในการ แลกอยู่นะครับเป็นไปทำ quest ก่อนนะ แล้วก็มี event shop ให้เราซื้อนี่ 1,000 ไอ้5,000 ถ้วยถ้วยชาเนี่ยใช้1 coin นะครับ1โลใช้1 coin 1 shard ใช้1 coin เหมือนกันนะครับ นี่ถือว่าดีมากนะครับLion Arrival นะครับ Arrival ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่าเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมี quest อันนี้เป็น quest หาตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าตัวที่มาจากBlack Clover นะครับ ที่เป็นสิงโตนั่นแหละอันนี้ก็คือตัวอีเวนต์ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวละครจากหอแล้วนะครับ ก็คือวูคองนะครับ แม่เวลาอัดคลิปไม่รู้เป็นไรชอบลืมชื่อตัวละครนะครับ อันนี้กราบขอประทานอภัยจริงๆนะ ถ้าทำให้ใครไม่พอใจนะครับ อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวละครนะครับที่ มาจาก World Line นะครับ ก็คือหอคอยนั่นแหละ แทน Conquest นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเป็น boss spawner event นะ อันนี้เราสามารถเลือก boss spawn ได้แล้วนะครับสมมุติว่าตอนนี้เป็นเซเบอร์อยู่เราก็ไปเลือกเป็นอีกริดก็ได้นะครับก็ถือว่าดีเนาะ Revamp UI Setting UI อันนี้ตั้งค่าใหม่แล้วมันแอบเหมือนสคริปต์เหมือนกันนะครับ ในส่วนของไอ้โหมดตัวนี้นะ
อันนี้ ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ขออภัยด้วยนะถ้าไม่ชอบกันอยู่ที่พูดถึงโปรนะครับอันนี้กราบขอประทานอภัยจริงเนาะช่างมันไปนะครับ อัปเดต log นะครับอันนี้ที่สำคัญสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือ Vanguard นะครับมีการันตีแล้วนะครับมันถึงบอกว่า patch นี้น่าจะเหมาะกับตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครคนที่กลับมาเล่นหรือว่าคนที่เล่นใหม่ที่สุดแล้วนะครับคนที่เล่นอยู่แล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแถมยังรู้สึกดีขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็พอไอ้เจ้า Portal Element Reaction เนี่ยเหมือนจะปรับใหม่นิดหน่อยเนาะให้มันสุ่ม2ธาตุหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มี buff ธาตุนะ buff ธาตุตามประตูนะครับอันนี้น่าจะเล่นง่ายมากขึ้นแต่สุดท้ายก็ทรงหรือเปล่าทรงน่าจะดีสุดอยู่ดีนะมาช่างมันไปมีเป็น Trial นะครับเป็นไม่ใช่ Trial Trade Pity แล้วนะครับมันจะมีเป็นการสุ่ม trade แล้วก็มีการันตีบอกนะครับ bundle ใหม่4อันเนาะ999 Robux นะครับ4,999 9,999 แล้วก็9,999นะครับไอ้แพ็คนี้คุ้มสุดนะ500 โลนะครับไม่ก็400 โลตัวนี้ก็ได้เป็นที่ขี่ไอ้ Blessing Sun ตัวนี้นะครับดีมากนะ bug fix ขออนุญาตข้ามไปนะครับเพราะว่าขี้เกียจอ่านนะแล้วก็การปรับ cap item นะครับตอนนี้ Rainbow Essence Item เนี่ย cap อยู่ที่50แล้วจาก25นะครับส่วน Super Stat Shift จาก50เป็น999แล้วนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับมันน่ารำคาญนะแอบน่ารำคาญนิดนึงนะครับที่จะแบบcap ของมันน่ารำคาญเกินไป bug fix ส่วนมากจากที่เห็นก็จะเป็นพวกอลูขานะครับที่มันดู damage จะเล็กน้อยเกินไปมีเป็นซีก แก้ bug ซากุยะ bug นะครับดูจะแก้ bug เยอะแต่ก็ข้ามไปแล้วกันโอเคก็ประมาณนี้กันนะครับส่วนใครที่อยากได้โค้ดนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะว่ามีโค้ดอะไรบ้าง3โค้ดได้ reroll แบบอิ่มๆเลยส่วนคนที่อยากเล่นมันใหม่เดี๋ยวมาสอนเล่นกันแบบละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเล่นยังไงนะครับไปถึง80 เวทโดยการโซโล่ได้แต่ว่าโหมดนี้ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเอามาเล่นขำๆซะมากกว่านะพอเราได้ buff 100ก็ไปลง Portal น่าจะดีกว่าบอกเลยว่า Portal patch นี้ AFK ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของอัปเดต 7.5 นะครับแบบละเอียดนะยาวนิดนึงขออภัยด้วยถ้ารำคาญเดี๋ยวจะแท็กเวลาไว้ให้ถ้าไม่ลืมถ้าลืมขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าชื่อตัวละครผิดหรือว่าอ่าน อะไรต่างๆนานาผิดเนี่ยไม่รู้ว่าไม่รู้จักตัวละครเนี่ยขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ